ด็อกเตอร์ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับกระผมเป็นหนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะเชื่อมอดรชาลอนะครับ วันนี้
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับที่ร่วม donate ช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการที่สนับสนุนสติกเกอร์ รายเดือนให้กับ ดรชาทีวีด้วยนะครับ และก็น้ำส้ม ใหม่สดสะอาดใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านจาก แบรนด์ภูเรือนะฮะ ก่อน สิบแปดนาฬิการับออเดอร์ และขอบคุณไปยังผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปไร่ดรชา เอามะขาม ในโป่งตะแบก พุทธบาทชนแดนนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ปลูกมะขามอร่อยที่สุดในโลกนั้น มารังสรรค์เป็นผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นมะขามแช่อิ่มนะครับมะขามหวานหรือมะขามต่างๆนะครับให้ท่านได้ ชิมรสชาติอย่างแน่นอนมะขามแหล่งที่ปลูกมะขามอร่อยที่สุดในโลกนะฮะ วันนี้ตามคำขอนะครับเพราะมีหลายท่านบอกว่าเอ๊ะอยากจะให้ท่านดรนั้น ถ่ายทอด เรื่องของ การร่างฟ้อง ศาลปกครอง ร่างร่างฟ้องคดีปกครองต่อศาลปกครองนะฮะเรื่องของกรณีตกคุณสมบัติ เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรืออาจไปเทียบเคียงเรื่องของการที่จะต้องไปเรียกไงล่ะ ที่จะต้องไปต่อสู้หรือว่าคำทำฟ้องไหมครับเป็นเรื่องของคดีปกครองรูปแบบการดำเนินคดีที่สำนักงานผมทำนั้น จะเป็นรูปแบบของการที่ เราจะต้อง บรรยายข้อเท็จจริงข้อกฎหมายโต้แย้งดุลพินิจกับทางด้านของเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานรัฐเพื่อ ให้ศาลเห็นว่า กระบวนการจัดทำคำสั่งทางปกครองของหน่วยงานหรือเจ้าที่รัฐนั้น ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรบ้าง โดยมาตราที่จะต้องนำมาปรับในการเขียนตั้งต้นนะครับเป็นสารตั้งต้นในการทำสำนวน ร่างฟ้องคดีปกครองก็คือมาตราสามสิบเจ็ดแห่งพรบ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ที่สรุปว่ากรณีเรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้นหน่วยงาน จะต้องพิจารณาสามอย่างเป็นองค์ประกอบประการแรกก็คือข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญแห่งประเด็นพิพาท ประการที่สองนะครับเป็นเรื่องของการโต้แย้งข้อกฎหมายที่นำมาปรับใช้กับคำสั่งทางปกครองนั้นๆ ประการที่สามการโต้แย้งเรื่องของดุลพินิจซึ่ง เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานเนี่ยเมื่อใช้ดุลพินิจแล้วปั๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของหลัก ความสมเหตุสมผลหรือไม่ การใช้อำนาจตามอำเภอใจหรือไม่อยู่ในขอบเขตกรอบที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ เดี๋ยวรูปแบบจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามผมมาเลยนะฮะ โอเคนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับในกรณีที่ท่านจะอ๋อขอไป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  ในกรณีที่จะร่างฟ้องนะฮะท่านจะต้องนะฮะเริ่มที่หัวตัวนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ นะครับผมไฮไลท์ให้เป็นทีนะ คำฟ้อง เดิมทีตรงมุมนี้นะฮะมุมนี้มันจะเป็นประเด็นบอกว่าเราจำเป็นจะต้องเขียน อ่าเดี๋ยวนะครับเขียนกับ หมายเลขคดีไหม คดีหมายเลขดำที่หมายเลขแดงที่อะไรนั่นเนี่ยนะฮะ อ่าถ้าเป็นคำฟ้องก่อนแรกๆเนี่ยผมไม่ไม่แนะนำให้เขียนเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะรับคดีเราหรือเปล่า นะเราต้องอาจจะต้องใส่ในช่วงของการโต้แย้ง นะครับข้อเท็จจริงคำให้การอะไรเนี่ยนะฮะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าเป็นในช่วงของการร่างฟ้องเนี่ยจะยังไม่ใช้นะโอเค อ่ะ ปั๊บชื่อศาลเราจะฟ้องที่ศาลไหนล่ะ ศาลปกครองใช่ไหมปกครองกลางอ้าวก็ใส่ไปเลยในกรณีที่เราจะฟ้องศาลปกครองก็ใส่ไปวันที่อันนี้เป็นเบสิกอยู่แล้ววันที่นะครับ อ่ะข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าชื่ออะไรล่ะ ใส่ไปเลย นะฮะข้าพเจ้าชื่ออะไรครับว่ากันมาเลยนะครับ วันเดือนปีเกิดที่อยู่ แล้วก็อย่าลืมนะครับปรากฏในเอกสาร แนบลำดับที่หนึ่งเหตุผลต้องใส่เพราะว่า เราต้องอ้างอิงว่าเรานั้นเป็นใครมาจากไหนเป็นคนไทยหรือเปล่านะ และที่สำคัญในเอกสารฉบับนี้ในคำฟ้องฉบับนี้ขอเรียกว่า ผู้ฟ้องคดี เหตุผลต้องใส่ไหมต้องใส่เพราะสถานะคดีเราเป็นผู้ฟ้องคดีอ่ะข้อสอง มีความประสงค์ มีความประสงค์จะฟ้องใครต่อ ของใครล่ะ ในกรณีเรื่องของ ปรับตกคุณสมบัตินักเรียนในสิบนะฮะประการแรกคือหน่วยที่ท่านไปสมัครท่านสมัครที่ไหน อ่ะอย่างน้องคนนี้นะฮะสมัครที่ไหนนครบาลอ่ะผม ให้ชัดเจนหน่อย สมัครที่ไหนนครบาล ดังนั้นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนะครับโอ้ขอไปครับ ควรจะกำหนดนะครับผู้ที่จะทำคำสั่งทางปกครองคนอันดับแรกก็คือใคร ผู้บัญชาการนครบาลหรือบชนนะครับเป็นผู้ถูกฟ้อง คดีที่หนึ่ง นะครับใส่ที่อยู่กันด้วยก็อยู่ที่อยู่ที่ไหน บางคนบอกท่านดอกเตอร์แล้วผมไม่ทราบที่อยู่ผมจะรู้ได้ยังไงเขาเข้าอินเทอร์เน็ตดูสิครับว่า กองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นตั้งอยู่ที่ไหน คนที่สอง นะฮะ ประธานคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียบกพร่องศีลธรรมอันดี เนี่ยคนนี้นะฮะ ที่อยู่ใส่นี่เลยครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่า คณะกรรมการถูกแต่งตั้งโดยผบตรนะครับเพื่อให้ดำเนินการในการพิจารณาคุณสมบัติผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมดซึ่ง แต่ละหน่วยนะฮะก็จะต้องส่งเรื่องมาที่ตรเพื่อให้ กลุ่มนี้นะฮะได้พิจารณานะครับเพื่อให้เป็น ไปในแนวทาง เดียวกันเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง คนที่สาม อย่าลืมนะครับใครครับผบ.ตร.นะครับ ในฐานะอะไรในฐานะผู้พิจารณาคำสั่งทางปกครอง ก็คือ พิจารณาอุทธรณ์นะฮะคุณผู้พิจารณาอุทธรณ์ นะครับเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สามเห็นไหม อ้าวทีนี้มีมีบางท่านบอกอ้าวและที่สองจำเป็นไหมเพราะประธานคณะกรรมการนี่นะฮะในฐานะผู้กลั่นกรองเนี่ย จำเป็นจะต้องเอาไหมเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้จัดทำคำสั่งทางปกครอง เพราะ คนที่จะทำคำสั่งทางปกครองก็คือผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็คือบชน.กับ ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามก็คือผบ.ตร.แต่ปัญหาที่ตามมาคือในบางศาล นะครับมองว่า ทางด้านของคณะกรรมการพิจารณาข้อมูลพิจารณาคุณสมบัติเนี่ยถือว่าเป็นพิจารณาทางปกครองที่มีผลต่อใครฮะมีผลต่อนี่มีผลต่อผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งเพราะการที่ผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งไม่สามารถที่จะ พิจารณา เรื่องคุณสมบัติได้เอง เนื่องจาก ถูกเนี่ย ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนั้นเรียกมาพิจารณาเรียกมากลั่นกรองและก็มีความเห็นส่งให้ ทางด้านของผู้บัญชาการภาคนั้นประกาศ ประกาศ ตามความเห็นของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ถ้าเป็นส่วนกลางเนี่ยจะรับนะแต่ถ้าเป็นศาลต่างจังหวัดนะครับศาลปกครองต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ที่ดุลพินิจ นะครับว่าบางทีเขาก็สั่งไม่รับนะครับผู้ถูกฟ้องคดีที่สองแต่ถ้าเป็นผมนะครับผมแนะนำให้เขียนก่อน นะครับเพื่อ ร่างฟ้องให้เห็นว่าการใช้ อำนาจใช้คำสั่งทางปกครองหรือพิจารณาทางปกครองของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ย เข้าไปแทรกแซงผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งได้อย่างไร นะเป็นเรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครองที่ขาดเรื่องของความเป็นอิสระ อ่ะต่อไป ข้อสาม ข้อเท็จจริง ความเป็นมาแห่งประเด็นพิพาทอันนี้สำคัญนะฮะมันเหมือนการเกริ่นนำ นะฮะ เกริ่นนำว่า คดีของเราเนี่ยที่เราสู้กันนะที่ที่เรา อ้างว่าทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเนี่ยไม่ให้เป็นธรรมอย่างเราเนี่ยเราต้องไล่ตั้งแต่ สามจุดหนึ่ง เลย ประกาศนนครบาลรับสมัครวันที่เท่าไหร่ อ่ะว่าไป สามจุดหนึ่ง นะ และถ้ามีเอกสารแนบตรงนี้นะครับถ้ามีเอกสารประกอบจะยิ่งดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรให้อ้างอิงว่าบชนเนี่ยประกาศรับสมัครเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ สามจุดสอง ต่อมาวันที่เท่าไหร่เราได้สมัคร อ่าเราได้สมัคร นะ สามจุดสอง นี่เราได้สมัครนะครับปึ๊บไปเลย นะ เราได้สมัครนะครับหมายเลขผู้สมัครอะไรหน่วยสอบที่เท่าไหร่สายอะไรอันนี้ต้องต้องลงไปนะครับเพื่อเป็นข้อเท็จจริงให้ศาลได้ทราบว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียเป็นผู้เสียหายผู้มีอำนาจในการฟ้องคดีสามต่อมาประกาศใครอ่ะประกาศบชน ลงวันที่ให้เราผู้ฟ้องคดีครับเป็นผู้สอบผ่านข้อเขียนลำดับเท่าไหร่ นี่ต้องอ้างนะฮะเพราะว่าถือว่าเราเนี่ยผ่านกระบวนการคำสั่งทางปกครองเข้าไปแล้วและก็ได้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายสัมภาษณ์ ตามลำดับเอกสารหมายเลขสามแนบไป โอเคนะ ต่อมานี่ในประเด็นสำคัญแล้วเนี่ย นะ ต่อมาเนี่ยปรากฏว่าคณะกรรมการคือเราโดนตัดแล้ว นะประกาศของบชนนี่ตัดเรา นะครับอ้างว่า นะครับมีมติอ้างว่านี่วืบมาเลย ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจ คุณสมบัตินะครับโดย นะฮะ ไม่เป็นตามประกาศลำดับที่คือก็จะมีบัญชีประกาศว่าบุคคลที่ตกร่างกายหรือตกประวัติเนี่ยจะมีลำดับบอกดังนั้นเราจำเป็นจะต้องอ้างอิงเอกสารไป นี่คือเราถูกกระทบสิทธิ์แล้วนะครับเราจึงมาใช้สิทธิการฟ้องคดี อ่ะ ทีนี้ สามจุดสี่ เราต้องดำเนินการภายในให้เรียบร้อยอุทธรณ์ก่อนผู้ฟ้องคดีมีหนังสืออุทธรณ์คำสั่ง ลงวันที่ยี่สิบแปด นี่ว่ากันไปปึ๊บถึงใครถึง ผู้ผบตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ถูกฟ้องคดีที่สามผ่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งปรากฏตามเอกสารหมายเลขห้า คือง่ายๆนะครับในการยื่นอุทธรณ์นั้นเราจะต้องยื่นอุทธรณ์ไปที่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็คือผบชนซึ่งตัดสิทธิ์เรา นะผบชนเมื่อ ได้รับหนังสืออุทธรณ์คำสั่งทางปกครองแล้ว นะฮะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็จะมีความเห็นเบื้องต้น นะ ลงแจ้งว่ายกคือยกอุทธรณ์ของเรา นะฮะ ยกอุทธรณ์ของเราและก็มีการส่งความเห็นไปยังผู้ถูกฟ้องคดีที่สามก็คือผบตรอ่า ต่อไป สามจุดหก นี่แหละครับอำนาจฟ้องเราจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ สามจุดหก เมื่อผบตรพิจารณาแล้วก็จะมีหนังสือ ส่งมาถึงท่านนะครับในฐานะผู้ถูกฟ้องคดี ผบตรนะครับในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่สามผู้พิจารณาอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองได้แจ้งผลการยกอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง ของผู้ฟ้องคดีก็เท่ากับอำนาจฟ้องเรามีแล้ว นะถือว่าอำนาจในการที่จะฟ้องศาลปกครองเรามีแล้วและเราจะต้องฟ้องภายในกี่วันครับ ต้องฟ้องภายในเก้าสิบวันนับแต่วันเรารับเรารับทราบคำสั่ง ยกอุทธรณ์จาก ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามก็คือผบตรดังนั้นนับไปเลยครับเก้าสิบวันทั้งฟ้องคดีนะฮะไม่อย่างนั้น จะ หมดเรื่องของอายุความการฟ้องคดีโอเคนะครับผ่านข้อเท็จจริงเป็นสาระสำคัญนะข้อสี่นี่ครับเป็นประเด็นที่เราสรุปให้ศาลเห็นเลยว่า ข้อเท็จจริง นะ ข้อเท็จจริงเป็นสาระสำคัญ นะครับว่า สำนักงานคดีคือคนนี้เขาโดนตัดสิทธิ์มันโดนตัดสิทธิ์เรื่องของ คุณสมบัติเพราะว่าเคยต้องหาคดีอาญา อ่ะเราก็ต้องเล่าข้อเท็จจริงเป็นสาระสำคัญบางคนบอกว่าอ้าวข้อสามเนี่ยครับ อ่ะ ข้อสามข้อเท็จจริงความเป็นมาแห่งประเด็นพิพาทกับข้อสี่เนี่ย มันจะใกล้เคียงกันไหมเป็นข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญผมบอกว่า มันต้องไล่เลียงตรงที่หนึ่งเมื่อเราถูกปรับตกเรื่องของคุณสมบัติ นะครับกรณีถูกกล่าวหาคดีอาญาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงตัวนี้มันจะเป็นข้อเท็จจริงในกรณีที่เราต้องชี้แจงกับศาลว่า คดี ความของเรานั้นมันเป็นอย่างไรนะฮะ ขออนุญาตลบนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญนะก็มันเลงไปเลย นะครับกรณีท่านถูกปรับตกเรื่องของคำพิพากษาของศาลศาลอาญาใช่ไหม ท่านก็ว่าไปสี่จุดหนึ่งคำพิพากษา นี่ความอาญาหมายเลขระหว่างพนักงานอัยการกับโจทก์ นะครับลอกไปเลย ท่านลอกไปเลยข้อเท็จจริงลอกไปเลยนะครับลอกไป นะผมผ่านไปเลยนะฮะจะได้รู้ว่า ทำไมกล้องมันมัว <laughs> กล้องมัวหรือเปล่านะครับขออนุญาตครับ อ่า เอาข้อเท็จจริงทางคดีปรากฏตามหมายเลขอะไรใส่หมายเลขเอกสารให้ด้วย นะฮะสำคัญมาก และมีรายงานกระบวนการพิจารณาของศาลไหม ถ้ามี คือที่เกี่ยวกับคดีใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อ ให้ศาลได้รู้ นะฮะ อ่ะทีนี้ไฮไลท์ข้อห้าข้อสำคัญแล้ว ที่เราจะต้องบอกว่า นะครับนำไปสู่เรื่องของการที่จะฟ้องคดีนะครับ ข้อห้า การจัดทำคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายของหน่วยงานทางปกครองนะครับเลยผู้ร้องคดีก็ฟ้องว่า เขาเรียนว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง นะพิจารณาออกประกาศตัดสิทธิผู้ฟ้องคดีให้อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีคุณสมบัติไม่เป็นตามประกาศนั้นถือเป็นคำสั่งปกครองดังนั้นตามมาตราสามสิบเจ็ดนี่เห็นไหมนะอะไร แห่งวิปกครอง ขอเรียนว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมิได้ดำเนินการใช้อำนาจตามมาตราสามสิบเจ็ดแห่งนี่นะไปดูเลยนะครับ คือรับฟังข้อเท็จจริงเป็นสาระสำคัญไม่สมเหตุผล การตีความ การตีความความประพฤติเสื่อมเสียไม่ชอบด้วยกฎหมายและมี ผลทำให้การใช้ดุลพินิจในการจัดทำคำสั่งทางปกครองของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนั้น ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้เป็นของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเลยนะครับ โอเคนะฮะ อ้าวลืมลืมผู้ถูกฟ้องคดี นะครับขอไป อ่า ตรงผู้สิครับโทษที อ่ะ ส่วนผู้ถูกฟ้องคดีที่สองอ้าวทีนี้ไฮไลท์เราต้องแยกทีละคนเลยนะครับว่าเขามีความผิดพลาดประการใด ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากผู้ถูกฟ้องคดีที่สามให้มีอำนาจในที่ในการควบคุมการใช้ดุลพินิจของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเพื่อให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจะทำคำสั่งทางปกครองจุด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 อันเป็นการแทรกแซงการใช้อำนาจดุลพินิจอิสระของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนี่คือไฮไลท์ที่เราจะได้ชี้บอกว่าทำไม เราถึงฟ้องผู้ถูกฟ้องคดีที่สองด้วยเพราะเป็นการแทรกแซงการใช้อำนาจนะส่วนผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ใครล่ะผบตรใช่ไหม เป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาอุทธรณ์ ในการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ ตาม มาตราสี่สิบหก สี่สิบห้า วรรคสอง อุ้ย ลมแรงแล้วครับ อ่ะว่ากันไปกลับไม่ใช้ดุลพินิจในการรับฟังไอ้ตัวนี้คือไฮไลท์สำคัญ นะครับ นี่ ดังนั้นการฟ้องคดีผู้ต้องสาวจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว อืม ตรงนี้ก็ผู้ฟ้องคดีขอเรียนว่าอันนี้ก็บรรยายหน่อยนะครับว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามได้ร่วมกันพิจารณา ทางปกครองและจัดทำคำสั่งทางปกครองตามอำนาจหน้าที่ นะครับโดยผู้ถูกฟ้องคดีที่สองแทรกแซงผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ตามให้ออกประกาศนี้ไปดูได้นะครับไปดูได้เดี๋ยวผมจะเอาช้าๆนะฮะอ่ะ ทีนี้ถ้าเราฟ้องคดีภายในเก้าสิบวันปั๊บเราไม่ต้องไปใส่ว่าข้าพเจ้าได้รับหมายได้รับคำสั่งเมื่อวันที่เท่าไรดังนั้น จึงเป็นการใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีตามมาตราพรบจัดตั้ง วิธีพิจารณาจัดตั้งศาลปกครอง นะครับมาตราสี่สิบสองวรรคสองนั้นเราไม่ต้องใส่เพราะเราฟ้องภายในเก้าสิบวันแล้ว เมื่อเราฟ้องในเก้าสิบวันนั้นดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องใส่นะครับว่าเราได้ฟ้องคดีภายในเก้าสิบวันศาลจะรู้ดีทันทีเพราะ เราต้องนับเลยว่าถ้าคุณรับมาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาจะครบเก้าสิบวันในวันที่ไหนต้องนับให้วันชนวันเลยนะ นะ ส่วนคือจริงๆนับวันถัดไปแต่ผมนะครับ ป้องกันเรื่องของการนับ เวลาผิดพลาดเนี่ยผมจะให้นับวันชนวันเลย อย่างน้อยมีเลทหนึ่งวันนะครับป้องกันไว้นะฮะ อ่ะทีนี้โต้แย้งแล้วครับ อุ้ยจะรอดไหมเนี่ยครับเนี่ยฝนตกมาเนี่ยเสียงปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยอ่ะเอาให้จบเลยอ่ะข้อโต้แย้งคำสั่งทางปกครองนี่ไง ปือปาปือปาว่ากันไป อ่า เขาเรียนว่าอันนี้ไอ้นั่นแหละเขาเรียนว่าการตีความของผู้ถูกฟ้องผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งผู้ถูกฟ้องคดีนะฮะ ผู้ถูกฟ้องคดี อ๋อที่ถูกแล้วการตีความว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ประพฤติเสียว่ากันไป นะโต้แย้งไปครับอันนี้อันนี้เป็นการโต้แย้งข้อกฎหมายก่อน นะ โต้แย้งกันไปนะครับว่า เรา ไม่เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสีย อย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะเป็นเทคนิคที่ท่านจะต้องไปว่ากันเอาเองนะฮะเพราะว่าการร่างฟ้องคดีเนี่ยมันเป็นเป็นศาสตร์และศิลป์ นะครับแต่ให้รู้ว่าเขียนยังไง ผมแนะนำเลยว่าในกรณีจะฟ้องคดีศาลปกครองไม่ควรที่จะเขียนเอง นะฮะถ้าท่านเขียนเองปั๊บเนี่ยท่านจะรู้ไหมว่าท่านจะมีความชำนิชำนาญเพียงพอในการที่จะ ใช้ถ้อยคำทางกฎหมาย อย่างไรบ้างข้อเท็จจริงโต้แย้งอะไรบ้างมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณจะ มาร่างฟ้องเอง ผมว่าเราจะรอดไหมเนี่ย เพราะว่าลมแรงมากเลย <laughs> นะอ่ะว่ากันไปนะครับ อ่ะข้อต่อไปเมื่อเราโต้แย้งข้อกฎหมายเสร็จแล้ว นี่เลย ดูข้อต่อไป คือมันยาวนะครับมันยาวมาก ข้อเจ็ด นี่ เอาละโกหกไปละ ข้อเจ็ด ความไม่มีมาตรฐานของผู้ฟ้องคดีทั้งสามที่มีการใช้ดุลพินิจที่มีสองมาตรฐานว่ากันไปโต้แย้งกันไป โต้แย้งข้อเท็จจริง โต้แย้งความเห็นนี่อันนี้ก็ข้อแปด อืม นะ ก็ขออะไรล่ะ ขอให้แก้ไขคำสั่ง นะเรียกเรา ต้องมีคำขอถ่ายฟ้องด้วยนะครับข้อแปดนี้จะเป็นเรื่องคำขอถ่ายฟ้องนะครับ ว่าเราจะให้ศาลเนี่ย ทำอะไรบ้าง เขียนซะอย่างดิบดีแต่ไม่มีคำขอถ่ายฟ้องและศาลเอาแล้วเราตกลงแล้วเราจะขออะไรอ่ะมา ขอให้ผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งแก้ไขคำสั่งทางปกครองว่ากันไป ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของผู้ฟ้องที่สามที่ยกอุทธรณ์อ่ะว่ากันไป อ่า โอเค นะฮะอันนี้คือแบบคร่าวๆ ให้เราพอรู้ว่าการจะร่างฟ้องคดีปกครองนั้น pattern รูปแบบเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง นะ โอเค พอคร่าวๆถ้าท่านใด นะครับมีข้อสงสัยหรือต้องการที่จะให้ทีมงานสำนักกฎหมาย Dr.ชา นะครับในการที่จะร่างฟ้องยังไงก็สามารถที่จะ ติดต่อได้นะครับมาทาง inbox ข้อข้อความได้เลยนะครับ นะครับโอเคนะ การเขียนคดีปกครองกรณีเรื่องของ ปรับตกถูกปรับตกเรื่องของร่างกายปรับตกคุณสมบัติ นี่เราก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการขั้นตอน โอเค นะฮะทีนี้ก็จัดส่งเตรียมเอกสารกี่ชุดล่ะ ถ้าเราฟ้องสามคน นี่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เราฟ้องสามคนใช่ไหม ถ้าเราฟ้องสามคนการจัดเตรียมเอกสารเรานั้นเราต้องเตรียมทั้งหมดสี่ชุด นะฮะพ่อแม่พี่น้อง เราต้องเตรียมเอกสารสี่ชุดนะครับเพราะเราต้อง ศาลชุดหนึ่งและก็ผู้ถูกฟ้องคดีอีก สามชุดไงก็มีสามคนก็เป็นสี่ นะแล้วเราเก็บไว้หนึ่ง นะครับเพื่อเป็นต้นฉบับในการที่จะไว้ต่อสู้กันเนี่ยก็เท่ากับเราต้องทำห้าชุดเก็บไว้หนึ่งส่งศาลสี่ นะ ทีนี้การใช้บริการของผมสำนักงานผมก็มีทั้งรูปแบบว่า ท่านจะเลือกใช้ทนายความเป็นคู่ รับมอบอำนาจในการต่อสู้คดีปกครอง ให้ทั้งศาลต้นและก็ศาลสูง หรือท่านจะเข้าใช้บริการในลักษณะ ขอให้เป็นที่ปรึกษา นะครับในการให้ทนายความนั้นเขียนข้อ โต้แย้งให้อย่างเดียว แล้วท่านมีหน้าที่ยื่นเอง ก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่ บางคนบอกว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกทางที่ประหยัดที่สุดอ่ะก็อยู่ที่ท่านนะฮะอยู่ที่ท่านเอง ให้กำลังใจทุกท่านนะครับสิทธิ์ของท่านได้มาด้วยการต่อสู้มิได้มาด้วยการร้องขอวิงวอนอ้อนวอนขออะไรง่ายๆนะครับเมื่อโดนตัดสิทธิ์แล้วท่านต้องต่อสู้ นะครับอยู่ที่ ท่านจะตัดสินใจว่า จะไปทางไหนดี เป็นไงบ้างครับคำแนะนำเบื้องต้นในการที่เขียนสำนวนคำฟ้องคดีปกครองต่อศาลปกครองกรณีท่าน ถูกปรับตกเรื่องของคุณสมบัติ นะครับความประพฤติเสื่อมเสียหรือว่าปรับตกร่างกาย นะรูปแบบ pattern ในการเขียนนะครับในสำนักงานของ Dr.ชานั้นก็จะมีการไล่เรียงเป็น step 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 นะครับจนถึงคำขอท้ายฟ้อง นะครับว่าจะขออะไร คือรูปแบบนี้ไม่แน่ไม่ได้ตายตัวไปนะครับแล้วแต่สำนักงานใครจะเอาไปใช้แต่ว่าสำนักงานกฎหมายของผมนั้นจะใช้เชิงวิชาการ นะโต้แย้งเชิงวิชาการนะครับเรื่องของการที่หน่วยงานนั้นใช้ดุลพินิจในการจัดทำคำสั่งทางปกครองการรับฟังข้อเท็จจริงการตีความกฎหมายและก็ ดุลพินิจ ไม่ชอบด้วยกฎหมายประการใดเราก็โต้แย้งทางวิชาการไป นะครับแล้วเราก็มองถึง step ว่า รูปแบบขั้นตอนของการจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้น ชอบด้วย ขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะหากท่านใดสนใจก็ ที่จะใช้บริการก็สามารถ inbox ข้อมูลได้นะครับวันนี้กระผมไม่หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมอดรชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา รักเมื่อชาโลชา ชาโลชา รักเมื่อชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา น้องว่าชาลอชา ชาลอชา น้องว่าชาลอชา ฟังดูที่นี่สวยงาม